รอยเลือดครับ
เจ็บแทน เฮ้ยเฝ้าเดียว
รอยเลือดเต็ม
เรา
ตำรวจไปเลย
ครับ ซ้ำปลามีดปาดเอา ผมอยู่บนบ้านเนาะผมอยู่บนบ้านสร้างอยู่ข้างล่างเนี่ยผมยืนมึงเสีย
อืม
มันพอถ้าหลังคามาคุ้มไอ้ตัวนั้นหลังคามาคุ้ม หลังคาพวกไฟมันช็อตปุ๊บปุ๊บผมได้มีดที่โต้ฟันสายไฟขาดเลย
มาดูช้าง ถูกสังกะสีบาดนะครับ มาจากไกลนะลาย โอ้ย ดูครับ เสียจี๊ดเลย คือเขาโดนสังกะสีบาดนะ คือว่าลมพัดแรงสังกะสีนั่นแหละ มันบาดมือ กินอาหารยากมากตอนนี้
โอ้โห
เฮ็ดเป็นไง โอ้ ยานพูด
อืม
เจ็บ
โอ้โห
เจ็บแทนเลย เป็นคนนี่คือสิแบบห่วงจากอะ
ไม่เป็นคนมันเย็บได้ไง
ช้างเย็บมันเย็บไม่ได้หรอ หนังมันหนา
อันนี้เย็บป่ะครับ บ่ได้เย็บ ล้างแผลมันก็แจกเอง เราเบื่อการ
หนังมันหนามันเลยเย็บไปเลย
โมแมนมันบ่เข้าไปหอดอัน เขาเรียกว่าอะไร มันไปเข้าไม่ถึงรูนะ
รู้เลย เจ็บแทนเจ็บแทน
กินกล้วย
เดี๋ยวเป่าแผลมันจะเจ็บ โอ้เจ็บมาก
เหตุเกิดประมาณ ช่วง ครับพายุเข้าเมื่อคืน ช่วงพายุเข้าเมื่อคืนแล้วสังกะสีมันก็ลอย มา เขาออกพาช้างมาไลฟ์สดกันอยู่ พาช้างมาไลฟ์สดกันอยู่เสร็จแล้วพายุมันก็เข้าพอดี เข้าเสร็จ มันลอยมาครับมันก็ปาดเอางวงน้องเลย ปาดเอางวงน้อง
ต้องป้อนอาหารครับ เลี้ยงยากครับ
ป้อนเอาครับ ต้องป้อนเอา รอยเลือดครับ
เจ็บแทน เฮ้ยเฝ้าเดียว
รอยเลือดเต็ม
เรา
สวยครับดูมือ โอ้คลิปนี้อาจจะ ใครกินข้าวอยู่ก็ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้โหแต่ เจ็บแทนเลย คือเกือบขาดเลยนะครับบอกเลยว่าขาดไปเลย ไอ้เอ้ยแตก
เขาเป่าอยู่เรื่อยๆครับ ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้โชคร้ายครับ
น่ากลัวมาก
ลมพายุแรงครับพัดสังกะสีมาบาดนะครับ โชคร้ายจริงๆครับ
น่ากลัว นี่ก็เป็น ทีมงานนะครับทีมงานจาก บ้านพระราชนะครับ เมื่อคืน ที่เขาอยู่ด้วยกันนะเขาพากันมา นอนเฝ้าครับคิดว่าน่าใช้ เวลาในการรักษาค่อนข้างที่จะ นานอยู่ครับนานอยู่ กี่ปีในเส้นนี้กี่ปี
ก็เขาว่า10 ปี
10 ปี โอ้โห
ลึกครับลึกมาก
หมอบอกว่าไม่เย็บใช่ไหม ไม่เย็บเพราะว่ามัน เจ็บนะเนี่ย หมอบอกไม่ต้องเย็บนะครับ แต่ว่า
ถ้าบางคน
ดูแล้ว
นั่งร้องไห้
คืออย่างหนึ่งคือมันไม่ถึงรู ไม่ถึงรู
รู้สึกว่าน่าจะเหมือนบัวบานอยู่นะ
หายใจ
หายใจแล้ว
เหมือนนะครับ
คือเราควบหายใจไม่ได้ครับ หายใจไม่ได้ แต่ว่าหลักเลยก็ต้องให้อยู่ในที่สะอาด ผู้งาทำไมเป็นอย่างนั้นโอ้งาเท่มากเลย งาหนึ่งขึ้นแล้วหนึ่งลง เป็นกำลังใจให้นะครับที่
ที่ยายเสือหน้ากากเทโอ้เสีย
ช้างมงคล ช้างมงคล
คนน้อย
มงคลน้อย มีมงคลมากกับมงคลใหญ่
ครับ
ดูแรงนะครับ
พลายชัยมงคลมีมงคลน้อย
แห้งดีลมเลย
คนผมมา
นี่แหละ
ตายก่อน
เดี๋ยว มา ก่อน
เลือดอยู่แล้ว
ก็
น่าจะคันนะ
ต้องดูว่านะครับแนวทางการรักษา มันจะเป็นยังไงนะครับแต่คร่าวๆก็คือไม่ได้เย็บนะครับเพราะว่าเย็บแล้วจะติดเชื้อ ดู บึงในคลิปนี่ คิดว่าขาดเนาะ
ต้นปลายเล็ก
บึงในคลิปคิดว่าเข้าไปในหูเลย
ปลายเล็ก มันพับมา
ดูในคลิปเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
บาดนี้ต้น
ที่เขาถ่ายเมื่อคืน
ข้างนี้มันดันเนี่ย
นึกว่าเข้าไปในรูเลยนะ
ติดสังกะสีอยู่ว่ามันลงมามัน เหล็ก หลังคาเนี่ยมันดึงเหล็กตัวนี้ดึงเหล็กที่ข้ามือทางนี่
ตำรวจไปเลย
ครับ ซ้ำปลามีดปาดเอา ผมอยู่บนบ้านเนาะผมอยู่บนบ้านสร้างอยู่ข้างล่างเนี่ยผมยืนมึงเสีย
อืม
มันพอ หลังคามาคุ้มไอ้ตัวนั้นหลังคามาคุ้ม หลังคาพวกไฟมันช็อตปุ๊บปุ๊บผมได้มีดที่โต้ฟันสายไฟขาดเลยก็สั่นในตอนนั้นลม
บ่ได้ย่านว่าสิไฟช็อตเจ้าของเลยครับ
ฮะ
บ่ได้ย่านเลย
บ่ได้ยานเลยย่อมไม่ช็อตแหละ
อ๋อย่านไม่ช็อต
คิดว่าเขาฟันทีเดียวเขาต้องเอาให้ขาดน่ะถ้าบ่ขาดคือเขาตายแหละ
อืม อืม ก็คือตัวนี้มันหลุดเลยบ่มันหลุด
ตัวนี้มันหลุดโค้งเล็ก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 ส่วนหนึ่งมันจะฟาดมากน่ะมันจะพับเขาสร้างเหี้ย
อืม อืม
ตัวนี้ยังติดไอ้ทันไทยอยู่
ครับ
บานล่มมาพอล่มมาปั๊บพัดทั้งสีหน่อยมันจะดึงเล็กตัวนี้
หลุดเลยตัวนี้ห้องมาครับโอ๊กเลยบ่
ครับ
หรือว่าซื่อๆ
บ่ได้ยินหยังเลยตอนนั้น
โอ้บ่ได้ยินอิหยังเลย
หูบ่ได้ยินแบบสติสตังหมู่เฮาแบบ บ่ค่อยได้แล้ว
เพราะเหตุการณ์มันเศร้าจังหูว่ามัน ถึกบาด
บ่ฮู้จนเราสร้างเขามาลงสร้าง
เลือดไหลนิดหน่อย
เห็นเลือดหยดตามดินน่ะจังว่าต้องกับมาสร้างเชือกได้เลือดหยด
โอ้
คือมันมืดเบิดอะไฟมันดับเบิดอะ
ไปดับหมดครับเมื่อคืน อยู่จักโตครับเมื่อคืน
หกเชือก
หกโต
ช่วง 4 โมง
หกเชือกนะครับ เป็นที่สอง
เป็นสอง
ตอน4 โมงมันมากคือหนึ่งวัยรุ่นมันไล่ไปจับ
ตอนนั้นบ่มีหยัง
ไป พักอยู่บัตรที่ม่านหนาโรงเรียน ผมก็บอกกล้าไป
ตอน 4 โมงผมยังไถนาอยู่
ตอน 4 โมง ในช่วง4 โมงมันมา มืดเลย
แต่ว่า4 โมงอยู่ดีบ่มีหยังไหน
ผมกลับบ้านผมกลับบ้านมืด
ผมเอาไปให้งานอยู่บ้านพนม มันก็
มันเจ็บเนาะ
มืดซื่อๆบ่มีหยัง
ผมไปเช่าอยู่นานบ้านโรงเรียนนานโรงเรียนบ้านที่มา
หลัง คามัน
ผมบอกกล้าไปลมแห้งมา
ไฟมันติดหลังคากันเนาะติดหลังคาปั๊บพอดีสายไฟมัน มาเปิดบ้านผมนะผมก็เลยได้โอกาสฟันเลย
ตกไปบ้านเพื่อไปถึงคน
โอเคครับก็เป็นกำลังใจช่วยนะครับให้ น้อง มงคลน้อยนะครับน้องมงคลน้อยนะครับถ้าจะดูคลิปเมื่อคืนเนี่ยดูได้ที่
ครับพี่
ช่อง
สะดวกครับ
พาย อย่างนะ พายข้ามือ อันนี้ติดตามน้องที่ไหนครับช่องไหนครับ ติดตามได้
ผมต้องทำก่อน
ปังขันเงินครับผม
โอพังคันเงิน
ปังขันเงินแล้วก็ปลายใจมงคล
พายชัยมงคลแล้วก็พายคำหมื่น
ครับปังคำหมื่น
นะครับเขาโอพังคำหมื่น
ใหญ่ครับผมคนหน่อยครับคนใหญ่
เขาจะอยู่
สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องปลอดภัยหายเร็วนะครับ
คิดว่าน่าจะอยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ
ครับผม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหาย
ไทยครับนี่
อยู่จนกว่าจะหายก็ต้อง
สู้ๆครับ
โอ้แห้ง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 
มันน่ากลัวมันน่ากลัวเอากำลังใจช่วยนะ
น่ากลัวจริง
เป็นกำลังใจช่วยนะ ก็ FC ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้ครับ เราจะไปดูอีกเครื่องนึง
ใครทำเลขนี้ก็นี้ได้ ไปเซียน